สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ตัวกันนะครับก็มาเข้าอยู่ที่ หกเจ็ด นะครับผลก็คือ หกหกเจ็ด กับ สี่หก นะครับวันนี้วิ่งลูดไม่มานะครับ ส่วน แนวทางนะครับของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับเอสก็จะให้เลขเด่นนะครับเด่นอยู่ที่นะครับ เด่นสอง ตัวรองก็คือเก้านะครับจับคู่ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้าแล้วก็จะมีตัวกันอยู่ที่สี่ห้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ หนึ่ง สองเก้า สี่สองเก้า ห้าสองเก้า แล้วก็สองสองเก้านะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงแนวทางนะครับ แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกหก นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ